ครับสวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่ 5 ธันวาคม 2563 นะครับวันนี้ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ได้มาลงเคสที่ 1902 นะครับเคสนี้ก็เป็นเคสที่ 2 ของวันนี้นะครับผมนำโดยหลวงพ่อวัดวังขนายทายิการามอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแต่ก็ท่านสข.เตียเสกวัฒนมงคลครับอดีตประธานสภาเขตจอมทอง 3 สมัยนะครับวันนี้ทางชมรมได้นำแพมเพิร์สมามอบให้คุณยายจิตเนาะแสงอุทัยอายุ 89 ปีนะครับแกก็อยู่ที่เดิมครับเราอยู่ที่ยังอยู่ที่เดิมนะชุมชนวัดประดิษฐารามนะครับผมก็อาการป่วยแกก็เป็นโรคชรานะครับผ่าตัดมะเร็งลำไส้มานะครับติดเตียงนะครับผม ติดเตียงมา3 ปีแล้วนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับแต่พี่นิ่มกล่าวอะไรนะครับผม
วันนี้ก็พวกเราได้มีโอกาสนำแพมเพิร์สมามอบให้คุณยาย4แพ็คเพื่อทุ่นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนครับแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับคุณยายแล้วก็กำลังใจให้กับผู้ดูแลคุณยายนะครับ
คุณพี่วันชัยหนะครับเป็นประธานชุมชนนะครับผม
ครับผมในนามประธานชุมชนวัดประดิษฐารามขอขอบพระคุณนะฮะทีมงาน นิ่มนะฮะที่นำแพมเพิร์สมาให้แก่คนในชุมชน ในนามกรรมการชุมชนขอขอบพระคุณนะครับ
ถามความรู้สึกพี่อ้อยหน่อยครับเพื่อเป็นลูกนะครับเป็นคนดูแลคุณยายนะครับ
แบบรู้สึกปลาบปลื้มใจมากเลยค่ะไม่เคยได้เลยอ่ะ ขอบคุณนะคะ
ตรงนี้ก็มีความจำเป็นต้องใช้ตลอดเนาะ
ไม่เคยได้เลยเด็ก ต้องได้เด็ก
ครับ
คุณพี่กล่าวอะไรหน่อยไหมครับ
ก็ในนามกรรมการก็ขอขอบคุณสสดิ้มนะคะที่มาช่วยเหลือคนในชุมชนวัดประดิษฐารามค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
คุณป้าบอกเลยหน่อยไหมคุณป้าพูดได้
แม่
ก็บอกว่าขอบคุณท่านทุกคนนะคะที่มาเยี่ยม
ให้พรหน่อยให้พรให้พรหน่อย
ขอให้คุณประสบ มีความสุขนะคะ แล้วบาปไม่จากน้ำใครแค่สุขนะคะเจริญเจริญทุกๆคนนะคะ
สาธุครับ
สาธุครับครับส่วนนี้นะครับก็เป็นเพียงเบื้องต้นนะครับที่ทางชมรมกับทางพี่นิ่มได้มาเยี่ยมกับ พี่น้องชาว วัดตอกวัดประดิษฐารามนะครับผมก็ยังมีความขาดเหลืออื่นๆนะครับผมจะมีเบอร์โทรของลูกสาวนะครับ ของคุณพี่อ้อยนะครับผม ถ้าพี่ท่านไหนที่ดูคลิปนี้นะครับเราอยากจะร่วมช่วยเหลือนะครับยังไงก็โทรมาหาพี่อ้อยนะครับยังมีความจำเป็นอีกมากมายนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามทุกๆคลิปของพวกเราด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ